ครับ ผม พิทักษ์คุณนุ่มนะครับ เป็นเจ้าของรถป้ายทะเบียนขจ3468สงขลานะครับ ซึ่ง มีผู้สวมป้ายทะเบียนนะครับ ตั้งแต่ ที่ปัตตานีนะครับที่โคกโพผมก็ได้แจ้งความไว้ที่สภ.ของคลองไอโป่งครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ มีใบสั่งมาที่บ้านอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็แจ้งความไว้ที่สภ.คอหงส์ ครับแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งก็สภ.คอหงส์อีกนะครับที่แจ้งความนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้
คันนี้ใช่ไหมคันที่สวมทะเบียนสองคันคือคันนี้
ใช่ใช่ครับ
ครับจากนั้นก็
หลังจากนั้นผมก็ได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทางหลวง หาดใหญ่ นะครับ ซึ่งฝากให้ทางเจ้าหน้าที่ของทางหลวงหาดใหญ่นะครับ ติดตามรถผู้กระทำผิดที่สวมป้ายทะเบียน นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของทางหลวงหาดใหญ่นะครับซึ่งตำรวจทางหลวงหาดใหญ่เนี่ยก็ได้ติดตาม จนพบ
ลองไปชี้ เออโอเค
ตรงนี้ครับ
เล็ก
ตรงนี้ก่อน
ถ่ายภาพครับ เดี๋ยวนะครับ
โอเค นี่ไงแชมป์จะดูนู่นทำไม ดูเลขเครื่องนี้อยู่แล้วเนี่ย ไอ้เลข ไม่ได้ขัด ได้ครับเอาแล้วเดี๋ยวใครอยู่แฟนอยู่ โอเคให้แฟนอยู่
โอเค
เดี๋ยวขยับรถนะ ชื่ออะไรนะแฟน เดี๋ยว ใต้นี้ดูแล้วใช่ไหมปาล์มยกปะใต้แล้วเนี่ย
ของหน้าบ้านนี่เลย
เดี๋ยวข้างในตัวยังจะได้ออก
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่างอื่นไม่มี
คุมไว้กันมันนี่เหรอที่เปิดได้ไหม
กันฝุ่นใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เจ๋ง
ไม่แต่ปืนเขามีทะเบียนเขามี
มีทะเบียนหมดไหมครับ
ทะเบียนอยู่3กระบอก
ลง
ถ้าแค่นี้น่าจะใช่
เดี๋ยว
ของกลางที่ของกลาง รถคัน
อะไรสงสัยครับ
สอบถามได้ครับพี่เกี่ยวกับหมายเกี่ยวกับอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับหมายอะไรสอบถามได้ครับมีหมายหรือเปล่า
ว่ามีเรื่องอะไรปัญหาอะไรครับ
อยู่กันกี่คนครับที่บ้านครับ
สี่คนค่ะ
สี่คนครับอ๋อ
สี่คน มี
อยู่ค่ะ
ให้ลงมาดูด้วยเป็น
เดี๋ยว
อยู่ไหมจะได้แบบสบายใจจะได้แบบ
ยืน สบายใจครับเดี๋ยวผมยังไม่เข้าก่อน
เรื่องรถครับคือตรวจสอบเรื่องรถนะครับ
เรื่องรถ
เนี่ยผมชื่อผมนะผมชื่อพันตำรวจโทธรรมศักดิ์พลเดชตรงนี้รองผู้กำกับการ7 ได้เอาให้อ่านหน่อยก็ได้
อ๋อครับ
ให้อ่านเดี๋ยวงี้เดี๋ยวซีล็อกให้เลย
ก็อย่างเช่นรถคันนี้นะครับ ก็มีการใช้ป้ายทะเบียนปลอมนะครับ อำพรางป้ายทะเบียนจริงครับ ลองดูคันนี้ก็มันมีวิธีการปลอมได้หลายอย่างครับ อย่างเช่นคันนี้ก็ใช้ติ๊กเกอร์มาติด ป้ายเลยนะครับ อันนี้สังเกตนะครับ ข้างในนี่ไม่ใช่ป้ายทะเบียนเลยนะครับ มีการอำพราง นะครับ แล้วก็บางส่วนก็เป็นป้ายทะเบียนปลอมนะครับ อย่างนี้ก็เป็นป้ายทะเบียนปลอมทั้งหมดนะครับ ที่เอามา ดู
ฝากถึงร้านที่กระทำป้ายปลอมจำหน่ายเลยนะครับโทษจุดต้นหน่อย
ก็สำหรับผู้ที่ ทำป้ายทะเบียนปลอมนะครับ จะมีความผิดนะครับ ปลอมเอกสารราชการนะครับ ก็ขอฝากถึง ทุกท่านที่คิดจะทำกระทำความผิดนะครับ ตอนนี้ตำรวจกวดขันติดตามจับกุมนะครับ ก็ให้ทุกท่านเลิกทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ